สวัสดีค่ะ วันนี้เจนนี่จะชวนเพื่อนมาทำเมนูแซ่บๆนะคะ เราจะทำเมนูปลากระพงแดงทอด ยำมะม่วงนะคะ เรามาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ อย่างแรกก็จะเป็นปลากระพงแดงนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้ปลานิลหรือปลากระพงขาวก็ได้นะคะ เจนนี่ล้างทำความสะอาด แล้วก็ซับให้แห้งนะคะเพื่อนๆแล้วก็บั้งแบบนี้นะคะเพื่อนๆไม่ต้องบั้งถี่มากนะคะ บั้งห่างๆแบบนี้นะคะ แล้วทำการโรยเกลือนิดหน่อยแล้วค่ะ ข้อสำคัญคือต้องซับให้แห้งๆนะคะ ส่วนในนี้จะเป็นน้ำยำนะคะเพื่อนๆก็จะมี น้ำมะนาว น้ำปลา พริกจินดาแดงเขียว น้ำตาลดอกมะพร้าว หรือน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอดกรอบค่ะ แล้วก็มะม่วงดิบเปรี้ยวนะคะเพื่อนๆ ผักชีสำหรับ โรยหน้าแต่งหน้านะคะ แล้วก็น้ำมันเอาไว้ทอดจ้า มาค่ะ มาลงมือทำไปพร้อมๆกันเลย ในขั้นตอนแรกเราก็ทำการตั้งกระทะเปิดไฟกลางนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันที่เราจะทอดปลาลงไปเลยค่ะ ให้ใส่เยอะพอประมาณนะคะ กะว่าให้ท่วมตัวปลานะคะ แล้วให้เพื่อนๆใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อกันไม่ให้ปลาเขาติดกระทะนะคะ เราก็จะรอให้น้ำมันร้อนจัดนะคะเพื่อนๆค่อยใส่ปลาลงไปเนาะ เดี๋ยวเรามาทำการเช็คน้ำมันค่ะเพื่อนๆว่าเขาร้อน จัดหรือยังนะคะ ให้เพื่อนๆหาตะเกียบมานะคะเพื่อน แล้วก็จุ่มลงไปนะคะ ถ้าเขามีฟองแบบนี้ขึ้นมานะคะเพื่อนๆแสดงว่าเขาร้อนได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็อีกข้อนึงนะคะเพื่อนในการเลือกปลาเจนนี่ลืมบอกนะคะ ให้เพื่อนๆไม่ต้องเลือกตัวใหญ่มากนะคะ ถ้าเลือกตัวใหญ่มากเวลาทอดเขาจะไม่ค่อยกรอบเนาะ ถ้าเลือกตัวประมาณขนาดนี้นะคะเพื่อนๆขนาดประมาณ 2-3 ขีดอย่างนี้นะคะเพื่อนๆตัวละประมาณ 2-3 ขีดเนาะ มาจ้าเรามาทอดปลากันเลย แล้วก็ใส่ปลาไปบนกระทะในกระทะเลยค่ะ เราจะยังไม่คนหรือ ยุ่งกับปลานะคะเพื่อนๆเราจะรอให้เขาเซตตัวก่อนนะคะ รอสักพักนะคะ ถ้าเกิดเขาเซตตัวเขาจะลอยตัวขึ้นมาเองค่ะ เราจะทำการทอดข้างละประมาณ 4-5 นาทีนะคะ หรือว่าจนกว่า ปลาของเราจะกรอบดีนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการเช็คปลากันค่ะว่าเขาได้ที่หรือยังนะคะ ทีนี้ว่ากรอบได้ที่ละ นี่ค่ะ แล้วกลับทั้งสองตัวเลยนะคะ เราก็จะทอดให้ข้างล่างเขากรอบเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ด้านบนที่พี่กลับลงไปเมื่อกี้เขาจะสุกเร็วกว่านะ เราคอยเช็คดูนะคะเพื่อนๆ ความกรอบก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ว่าจะเอากรอบแบบไหนเนาะเอากรอบประมาณไหน คอยเช็คดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการเช็คปลากันค่ะว่าเขาสุกทั้งสองด้านหรือกรอบทั้งสองด้านหรือยัง นะคะ เจนนี่ว่าโอเคละเดี๋ยวเจนนี่จะตักขึ้นเลยนะคะปิดกระทะเลยค่ะ เจนนี่ตักขึ้นไปพักไว้บนตะแกรงนะคะเพื่อนๆให้เขาสะเด็ดน้ำมันนะคะเตรียมตะแกรงนี้มาไว้นะคะ ตักขึ้นไปพักไว้บนตะแกรงให้เขาสะเด็ดน้ำมันดีก่อนนะคะเพื่อนๆ ในระหว่างที่เรารอปลาทอดของเราเสด็จน้ำมันนะคะเพื่อนๆเราก็มาทำยำมะม่วงรอไว้ก่อนเลยค่ะ ให้เพื่อนๆหาถ้วยแบบนี้หรือชามมานะคะเพื่อนๆไว้ผสมกันนะคะ ทีนี้ก็ใส่ น้ำมะนาว แล้วก็ น้ำปลา น้ำตาลดอกมะพร้าวใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วทีนี้ก็จะคนให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่น้ำตาลละลายดีนะเพื่อนๆเราก็ชิมรสค่ะว่าเราชอบรสประมาณไหนเนาะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะทำการชิมรสค่ะ ทีนี้ว่าได้แล้วค่ะเอาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ทำการซอยพริกค่ะ ที่เราไม่ซอยพริกไว้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพริกเขาจะดำนะคะ เราต้องซอยแล้วก็ใช้เลยนะคะเพื่อนๆเอาไปใส่ในน้ำยำเลยนะคะพริกก็จะได้ไม่ดำนะคะ ซอยเป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็นำพริกที่เราซอยเสร็จนะคะเพื่อนๆลงไปในน้ำยำเลยค่ะ แล้วคนให้เข้ากันนะคะเพื่อนแล้วก็ใส่มะนาวแล้วก็ใส่มะม่วงค่ะ มะม่วงที่เราสับหรือขูดไว้แบบนี้นะคะใส่ไปเลยค่ะ เราทำการคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็นำผักชีนะคะเพื่อนๆ มาใส่น้ำในน้ำยำค่ะหลังจากที่เราคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะกรรไกรตัดแบบนี้เลยค่ะ แล้วคนเบาๆให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ แล้วก็ตามด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ แล้วคนเบาๆให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ แล้วเราใส่หอมแขกลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆ หอมแขกไม่ต้องเอา หัวใหญ่มากนะคะเอาหัวเล็กๆแบบนี้นะคะ เขาจะซอยแบบนี้ค่ะใส่ลงไปในน้ำยำเราเลยนะคะ แล้วคนเบาๆให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ แค่นี้เราก็ได้ยำมะม่วงแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานพร้อมกับปลาทอดของเราเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเจนนี่นำปลาทอดมาจัดใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ยำมะม่วงใส่ถ้วยไว้ข้างๆค่ะหรือว่าใครจะเอายำมะม่วงราดไปบนปลาทอดเลยก็ได้นะคะหรือจะเสิร์ฟแบบเจนนี่ก็ได้นะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆหน้าตาน่าทานไหมคะและวิธีการทำก็ทำง่ายๆเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนท่านใดสนใจที่อยากจะลองทำเดี๋ยวเจนนี่จะทิ้งส่วนผสมไว้ใต้คำอธิบายเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้เจนนี่ฝากกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe ให้เจนนี่ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเจนนี่ได้นะคะเจนนี่ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย